โอเคทุกคนขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยครับ ตัวนี้ครับ จะมาชมว่ามีตัวละครไหนบ้างคือมีชุดลัคกี้เราเลือกคือก็จะเป็นกันว่า นี่ครับ <coughs> นี่คือ ลิงครับนี่บุกก็จะมีเรดอาร์วีเปล่า วีอาร์จะที่ชื่อว่า โกลเด้นนะครับเราจะดูจะว่าหน้าแมว แต่ก็จะว่าจะมี บินนะครับ บัตเตอร์ฟลาย คำรามคำรามนะครับคำราม อันนี้อ่ะชีบะ นี่นะ ล็อกคุณ อันนี้คือโรโบ ฟันพิงกวิน แล้วก็ฟันลิโก้ จิ้งจอกเงิน ลาชานเพลิงโรกันนะครับนี่แล้วก็จะมามีมัทุรโลกันนะครับสกินหูก็จะเป็น บิตตันนะครับ อันนี้นะนาคน้อย เมทัลลักกี้นะครับเมเนส อันนี้ไอรอนแมนว่ะเคยเห็นเพลงอ่ะโคเวอร์มาปลายไอรอนแมนแล้วก็นักสืบแพนด้า แล้วก็จะมีชื่อว่าอาหารคู่หู อันนี้คือบัตรตัว เพิ่มโกมีเลยนะ ดูเจอมา ขอซับ มาเลย มาเลย วะ อ้าว งอนงอนงอน เหลือสี่นะครับเหลือสี่ดาวมา ขอซับซูมหน่อย อยากได้เปล่า นี่คาเพร่าเอาแต่ไมโครโฟนนะครับ เราได้คาเพร่า สักรอบ แน่เสื้อกล้ามเสื้อกล้ามนะครับ CG มากในการนะครับเดี๋ยวเสื้อกล้ามนี่ จะใส่ได้ไหม เโชว์เสื้อมาเดี๋ยว แล้วก็เกหา นี่มีอะไรสักอย่างนี่มีห้องใช้งาน นี่ก็มีอนิเมะ กับที่เคยก็มีไฮยาโตะ นี่จะคำ ราชมีโครโน แล้วจะมีชื่อครับทุกคนครับวันนี้ชื่อว่ามีคน มีกี่คนแล้วว่ารวมกันนี้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 12เหลือ12คนนะครับ มีแต่โครโนนี่ชื่อว่าจะมีไฮยาโตะระดับ6นะครับ จะเริ่ม เชื่อกับโจเชฟเจอกันกับโจเชฟ มีชุดในโจเชฟสปีดลัชติดตัวก็อัพสงสัยทั้งหมด พอใจออกนี้ นี่ครับ มีชื่อดันเจอร์มีชื่อว่า Toxic นะครับ Toxic ก็ว่า เมเจอร์ Toxic Toxic นะครับ นี่ครับ Toxic อันนี้ก็สเตฟี่ <coughs> แล้วก็คู่หู ชื่อว่าหมาหอนนะครับ ชื่อว่าหมาหอน อันนี้คือสาวแอนนะครับแต่ชื่อว่าเราไป ไปเลยครับชื่อว่าในที่ครับก่อนจะเริ่มเกมนะครับเข้าร่วมทีมมาขอเชิญห้อง เข้ามากัน บทเข้าก่อสวรรค์ เข้ามาเลือกอัตราติดตั้งให้แบบคูณ4นะครับเข้าคูณ4ขอนี่คือชื่อว่าดีคือกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าพร้อม ตอนนี้นะครับ ก็เลยจะพร้อมแล้ว ก็ไปชมเลยครับไปกันเลย เต็มพร้อมแล้วครับวันนี้นะครับจะชมช่องของโต้ CG Kids สำหรับเด็กนะครับวันนี้จะว่าวิชมวันนี้ครับผลดูค่ายวันนี้จากโครโนนะครับ ใส่เงินไม่พอนะครับในโทรศัพท์รุ่นใหม่ครับที่เป็นราคานะครับช่วย อะไรสักอย่างครับก็ดูว่าครับในเดี๋ยวนี้ถือว่า หรือช่วงนี้ก็ดีครับรู้สึกว่าเกิดคนอะไรกันมีการจะมีนะครับนะครับ เฮ้ยว่าครับวันนี้มาจากโคโรโนนะครับจะใช้หน่วยเคยแฮปเอโฟนะครับ แต่ไม่ใช่คนมากนะครับ แล้วมีเราสักอย่างในนี้ไม่เคยมีแต่เพราะว่าเดี๋ยวไว้ไปชมเลยมาไปแล้ว อุณหภูมิมาเลยจะพร้อมนะครับ เจอสุดท้ายวันสิ้นปีจะอัปเดตฟรีไฟให้ครับตาล่าสังหาร ตาล่าสังหารมาเก็บตาล่าสังหารนะครับโดยใช้งานนะครับคุณลิตเตอร์แล้วครับจะกระโดดให้ ต่อไปนะครับคนแรงแดงครับวันนี้นะครับจะว่าเคยแต่ก่อนนะครับจะลิส6นะครับ ลงนะครับ ต่อไป จะพักนี้ครับต่อไปจะเป็นเขตมิมาซากิครับ ลงด้วยกันครับไปพร้อมกันด้วย อย่าลีลาเลยครับตั้งใจเป๊ะจะฝึกถูกใจด้วยนะครับสำหรับเคยติดตามช่อง CGG 1นะครับจากซัง ซูมเดย์นะครับเชื่อว่าครับวันนี้จะว่า วันนี้จะไปเทมิมาซากิครับ ขอไปจอดลงข้างล่างก่อนครับ ออกมา สวัสดีพร้อมแล้ว ขอไปข้างล่างครับดูมีคนมา ขอหนึ่งครับ AP0 มาไปเลยครับกันเลยครับ นี่การนี้AP ไฟนะครับได้ไฟแล้วครับพี่ชื่อว่า ก็ที่ชมมาก่อนนะครับ ประจำนี้คือไอ้ข้อความมานะครับ หรือข้อความนัดขอสาวจากคำร้อน ไปออกเดี๋ยวเรื่องเนี้ยกระทะก่อน มาไม่ใส่แล้วครับอยู่ไหนแล้วครับ ถึงแล้วนะครับวันนี้คือแรงแดงครับในเลยฮีโร่อีนะครับค่อยถ้ามีเคยแค่โหมดสุดท้ายก็ตายแค่โหมด CVC เฮ้ยมีเจเคยส่งข้อความมานะครับขอข้อความในซีดีสครบสี่เท่ากันนะครับจะเชิญมา แต่ก็ค่อยๆจะมาใช้ใคร แล้วไปกดเลยคืนนี้เถอะนะ แต่ก็ตั้งค่าแล้วหนึ่งก็จะครับ แล้วก็จะจากกันข้างแบบ บอกเลยก็หนึ่ง แล้วก็จะก่อนจะไปในลูกซองก่อน ลูกซองนะลูกซอง สองก็เก็บไปสี่เท่า เอาต่อไปจะว่าหา มีเอพีอันนี้ก็เอสกาหรือเปล่า สกา เฮ้ยมีคนมามีคนมาแล้วมีคนมาแล้วมีคนมาแล้วไปแล้ว เฮ้ย ใครไม่มีวงวะ อ้าวไม่มีเลยเฮ้ยมึงอย่าเข้ามึงอย่าเข้าไหมมึงอย่าเข้าไหม นี่น้องนี่น้องนี่น้องเด้อครับ เด้อไง ยื้ออะไรน่ะยื้ออะไรจะยื้ออะไรกับหามแหลว ยื้ออะไรกับโง่เงี้ยอะไรกับฟักเกอร์อะไรกับ ก็ อันนี้มาเซอร์มา อันนี้คือมี AWM อ่ะมันไม่หนีโคตรยากนะครับ ใช่ไหมครับวันนี้ไว้กับซีดีนะครับชมว่า ก็เลยการงงแง่และฟักเกอร์นะครับขึ้นมาเลยครับเนาะก็ จะยืนอะไรกับเอวาล่ะเฮลุล่าหลอด35เดี๋ยวก็งงแง่กับและฟักเกอร์นะครับพูดอะไร เนี่ยคือจะซัวคาซัวเนี่ยกับนี่กับมุนล่าก่อนก่อนข้างล่างแบบ ข้างล่างก่อนจะมา เลยก็เจ็บครับวันนี้เจอมีคนมา เฮ้ยคนแรงแดงครับ คนแรงแดงใช้ว่าเกิด31คนแล้วก็ CVC นะจำดับสุ่มแผนที่ไว้ อันนี้หมวกสองนะครับไม่ได้ตั้งใจ จะอัปเกรดในกอ4นะครับ กอ4นะครับจะมีค้อนจับความร้อนไม่เอาไม่ชอบนะครับนี่ไม่เราต้องเอาจับความร้อนเลือกความร้อนไหม ไม่เข้ามา จะ ดื้ออะไรมึงยื้ออะไรมึงยื้ออะไร มึงยื้ออะไรเหรอ มึงยื้ออะไรมึงยื้ออะไรมึงยื้ออะไร มึงยื้ออะไรเหรอ มึงยืนจะเดิมหนีวิ่งเหรอมึงหนีวิ่งมึงหนีวิ่งเหรอมึงหนีวิ่งเหรอมึงหนีวิ่ง ลักหนีเหรอ มึงก็ลักหนีเลยคนพร้อม เอ้ยขโมยขโมย ขโมยของเขาของฉันยังมาจากของฉัน ไม่ได้จะฆ่าเขาเป็นคนแรกก็จริงๆครับนี่คือ ก่อนจะไปเกิดกับเจ้ามามาริโอแต่เคย มาจากเขาได้เคยมาลายไว้ไงที่ว่า เกิดมาเร็วคนจะผิด ชอบอะไรเคยในบ้านเคยมีกันตลอด ตอนนี้ก็รายการหมายว่าจะเชิญเหมือนกัน จะเชิญครับที่คือคนเดียวกับซีดีด้วยนะครับ อะไรก็มีตั้งเก้าอี้วางไว้กับเดิม อะไรก็จะมี MP5 อยู่นะครับ วงมาแล้วครับ ไว้คนมาคนมา คนมาเร็วเจอ มึงเจอเหรอมึงเจอเหรอครับเจอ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  เดินเดินเดินอะไรมึงเดินเลยอะไรมึงเดินอะไรมึงเดินอะไร ไปแล้วมึงเจอมึงสายข้ามึงตายซะเนอะเด็กกระโปรงบากดีเปล่าเด็กก็นั่งสิ่งสองกับเอ แล้วก็ไว้กับเอ เดี๋ยวขอ A 500แป๊บA 500มาเลย A 500บริษัทอะไรครับบริษัทด้วยเคยมามีคนมาแล้วครับเดี๋ยวเจอมือคือคนมา ไปแล้วไปแล้วมือโจรคนมา มีเงินมา เดินเดิน เดินอะไรมึงเดินอะไร มึงเดินอะไร มึงเดินอะไรเหรอ มึงเดินอะไรกันนะกันหนาเอ้ยนานเลยก็นอนนานไปเลยตามไหนก็เชิญไปแต่ก็เลยเชิญอยู่อะไรก็เด็กกัน วันนี้ครับผู้ชม เราจะมาก่อนนะครับเดี๋ยวชมว่า เธอไปก่อน เราได้เกิดต่อก็หนึ่งอย่าพึ่งก็ชนะแล้วก็ได้ในเวลา8นี่ก็ได้8ก็งงเงี้ยเลยละพักเกอร์แบบแก มาดูวงหมอกครับดูวงหมอก ในวง20คนแล้วครับ เรื่อยดู ในวงมาครับในสาขา รถมาโดยปกติครับในเด็กเคยมาสักกี่ ดูครับมีดีคน ดูหน้าแล้วครับมือเจอมึงเจอ มึงเจอครับมึงเจอ มึงเจอ มึงเจอ เดินอะไรมึงเดินอะไรครับ มึงเดินอะไรครับมือพี่น้อง ด่าโปรนะครับด่าไก่เปอร์ละในกระเทียมว่า เจียคนไทยเรื่องไปกับพี่น้อง ขอโทษเลยกับที่บอก แล้วก็ที่ว่าเธอใจเกตที่บ้านในไว้กระจายไม่เข้ามาที่ไหน แล้วก็ช่วยก็เข้ามากัน คือเข้ามาแต่งงเงี้ยเลยก็ฟาเกอร์อ่ะสกานะครับ ลาตกา นี่ก็เอนี่ก็อะไรอ่ะ ศูนย์ก่อนแล้วครับนิดนึง เขาจะไม่ช่วยครับนี่คือกัสสุยานั่นไหนวะ แล้วก็อย่างนี้เก็บไป แล้วก็ช่วยเป็นส กาก่อนนะครับ แล้วทีวีสทิปวิมนา นะครับเดี๋ยวจะอัปเกรดให้ ปฏิบัติหน้าโอเคไป ตัวเองค่อยเตรียมว่าครับแต่มาชมนะครับ เสร็จแล้วครับแต่มา คนหายมีคนหนึ่งนะครับกล้าจะสลัดนะครับ ขับรถไปหนึ่งก็ขับรถมา ขับรถไปเลย ขับรถไปครับ จอดเจอตรงนี้ก็เข้าไม่ต้องเข้าบังนะ เราขับรถขึ้น ไปเดินขึ้นรถกันไป เข้ารถมาดีพ่อน้อง ผู้ชายดีจากซีดีนะครับที่ชื่อว่า10เหลือ10คนนะครับเหลือ10คนนะครับ เราจะได้โบมานะครับเดี๋ยวจะหน้าบีหน้า1 มกราคมให้ วันนี้ที่ชมครับ เอามาใครไปดูในยูไอดับ โว้ยจอดรถป่าแป๊บ ก็มีไอดับมีอยู่ครับนี่คือวิชาการ มาเข้า SVD ก่อน ครับตอน สื่อนี้รู้แบบไหนทำไม YouTube ไม่แจ้งเตือนไว้กี่ มาก่อนที่ชื่อว่าหมวก3นะครับหมวก3นะครับ ขายรถขึ้นรถมาให้ คือ10คนนะครับ5คิวนะครับจะดูอะไรกันนะกันนะครับงงเงียบอะไรกับฟาเกอร์นะพี่น้องกับโมลามดำซิ่ง ก็ฮ้อนนะฮ้อนนะฮ้อนแต่กำลังฝ่าเมื่อ ก็กลับมาเมื่อกันดูกันไอ้มือกับกูมา เรียกให้มือกันในสากในสายซีดีมา เพื่อซีดีมาคนในสามวันสิ้นปีมาเขาจะลดก่อน เดี๋ยวรถก่อนก่อน เดี๋ยวนะครับบ๊ายบาย ครับดีเจ้าอยู่ครับในก็จะมากันแรงแดงครับ เลยได้กลับมา ก็แล้วก็งง ก็เลยอะไรกับเช็คดูแต่เด็กกันแล้วไม่อยู่กันเลยก็ มีเหตุอยู่นะครับ นี่อยู่เลยเช็คดูก็เลยเลยที่มาดู ก็ทำละมีงงงงง ช่วยด่าได้ด่าแหละกงกงกงแน่ ดูครับเดดูวงเล็กครับดูวงกลางๆ ดูมีคนมาครับไปซ่อมก่อน แล้วไหนมาด้วยเกาะสี่ แน่เกาะแล้วครับได้แล้วครับเกาะสี่นะครับดูดิ ดูนี่คือ The 290นะครับจะเป็นโหมดเกาะเลเวล4นะครับก็จะเกิดชมอะไรมา ก็เห็นดูได้ไหมครับเป็นดูได้นะ ก็แง่แต่ละฟาเกอร์เลยนี่ไงเสียชีวิต8คนนะครับก็จะสละนะครับ เหลือแค่5คิวนะครับจะสายครับสายครับขอกินเหตุเลเวล2ครับได้ละ200นะ เราคนขับมา แล้วก็วิบวับเด็กเพลงวิบวับกับพี่น้องกัน แล้วก็เลยครับเหลือ8คนมาครับขอชมเลยครับจะชมมาก แล้วก็จะช่วยเข้ามากัน แล้วก็จะมาเข้ามาถึงกระโดดมามาใส่แบบฟันหัวแล้วก็แรงแดงอะไรก็ไม่รู้แต่รู้เดี๋ยวคนไหนมีคนมา มีคนมาแล้วครับได้ไซส์ SVD ครับราชการนะครับเหลือ7คน นี่ครับ ถ้า GPT ก็หมดสุดท้ายเปิดสร้างห้องไว้เดี๋ยวก็จะได้เวลาใจด้วยครับ เวลาใจด้วย การมีเจอทุกอย่าง อะไรคือคนใดกูสวยไว้ฮะ ทำสมาธิกาสาธุมาใส่บาตรครับพี่น้องประชาชน จากของข้าของ My Little Pony ของยูนิคอร์นจาก My Little Pony กับพัตเตอร์โพนี่ ตอนนี้ชมว่าครับ ขอจะว่าเดี๋ยวจะมีคนมาครับ มาวงหมอกแล้วครับ วงมาแล้วครับ นี่ไงดูวงนะครับนี่คือวงหมอก วงหมอกนะครับจากโง่เง่นและฟักเกอร์มาโอเคสั้นๆครับเป็นหนึ่งมาก็เดี๋ยวครับจะไว้แต่ว่า เดี๋ยวก็งอแงเลยฟักเกอร์มามีคนมึงเจอ ไม่ได้ครับไม่ได้ครับอย่าง MP40 ครับตายพอดี โอ้ยตายกันครับ ได้เลยครับในโปรนะครับเลย5 5